มือเดีจยมือเดีจวมือเดเบื้งหน้น้งนี้ตรงนี้เฮ้ยซวีซวีซวีเด้อซวีเด้อวพ่อนครเด้อไหพ่อนะคเด้อเดินทางปลอดภัยเด้อมึงสิปลอดภัเดอโอ้ลำลุยเด้องสินับยเดโ่เอไปเด้อมหนามายมเ้อโอ้เท่โซนพักกัพี่น้อง โอ้โหบอกเลยเอาไว้ให้พี่น้องเขาต้องเลี้ยแหละเขาแห่งบ really ่มีของอยู่งกินฮะเขาบ่กินวะโอ้พวกบงก็ได้หื้อแหละพวกผักอันพวกเขานเก็บเก็บไปทางในบ้านมันม่ินนำเอโอ้ในบ้านวะห้องในบ้านโอ้ที่นมาบึงกินบงดอดนำนี่ยแล้วนี่แหละตอนตอนนอ้แนได้จบปุ๋ยใส่แหละฮะ อ้มัอทุดินนี่นี่นี่จัมะเขืออามะเขือโอ้บอูดแนวกินแล้น่นี่เนาะพี่เนาะอาที่ตัวขอจูงมือพรดชค สักจุดมาแล้วพี่น้องเอ้ยหนึง่งซับหนึ่งไล่หนึ่งแซ้เรื่อเป็นกำลังใจอ่าสำหรับคลิปนี้นะพี่น้องเนาะโอ้แซ่บไปเลยแบบว่น้ำอันอันน่ะเอาะหมูสุกนินนะพี่นอนะ้อ,นนะนองเนาะหมูป่าพอบนไต้ใดเนาะ <ผม S 2> อ่าฟักมาให้เมื่อวานนี้นี่ของกินเขาก็มีอนะันน่ะหลายอย่างพี่น้องนะเนาะเกียวบองบากีแก้วเอาะหมูเนาะแล้วก็มกควาย อ๋อเมื่อกี้เรโอ้บุญขนาดพี่น้องเนาะขอบใจเด้ออาจารย์ที่ว่ามาย่างเด้อมีเวลากลับมาห้าปอพบเขาได้อะไรคนกับโอ้พระอาจาร้าพ่นกันยังจดจำเลยเนาะพ่นกันยังจื่อเลยพี่น้องเลยขอบขอบใจน้ำจันขอให้จันจงเดินทางด้วยความสวัสดิภาพข้าวไร่ลำรวยเด้อจันเด้อฮักแพ่งกันคือเก่าเนาะอยู่ใส่กัเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแหละรับนี่ยังเออโอ้ไปกันเด้อบุญมีเด้อโด้ยเนี่ยบุญมีย่งลลก ว้าวบติดดิคาิตปรตตี้วุ่นหลอดวุ่นลอดยิ่งน้อยยิ่มนยยิ่มนอยซองเล่มเลยพี่น้องยิ่แควเลยลูกค่อยติดเธอหนึ่งก่อจดนติดก่อนนเ่นะมอนแวววันน้ายังได้กเกินไปนะติดแล้วือเธอหนึงแล้วค่อยน่ะบุัคิดหอดเะพี่น้องเห็นเอฟซีไลคนอยู่ว่าลงคลิปได้เพิ่นกระทำมาอ้า ป้าในสิไปอันอัน,อนอาหาเวลาไปบานตรงเรื่องเด้อเ,อเอฟซีป่นนะจะจะอย่าลืมเลยมีเวลามาต้องมายืมา<อ>มาย่ำให้ได้เด้อเอาไปตรงไปใกล้มาใกล้ยเลยต้องไปไปมาหาลวเอารถลงไปเอารถลงไปแปรหันไปบ่ไดว่ารถอยู่ที่ลังคาเลยหลากรถลงไปเลยหลอด<อ>บันกลางหัน,นบริกรรมอ่าอ่าอ่าบริทัวให้เจ้าสั่งอย่างทุกอย่งเลย เดี๋ยวนี้เราสบายเลยเนาะเราอาบน้าเลยที่ในเทนะอ่ะเดี๋ยวนี้บุลลัปันได้หรอกช่วงนึงจะมาอาบดีช่วงนี้จะมาโบปันได้โอ้ยกินหัดอยู่กลับกันเด้อกลับกันดึ๊งจะมือเลยจัะมือเลยจัะมือเด้อบึงไหนเนาะบึงนี้ตรงนี้ เออฮ้ยสวีสวีสวีเด้อสวีเด้อ่วยพ่อนเขาเด bon ้อวยพ่อนเขาเด้เดินทางปลอดภัยเด้อมึงสิปลอดภัยเด้อดูลำรวยเด้อมึงสินับหน่อยเด้อด้ใช่เออไปเด้อเออไปนาไม่ยามไปเด้อไปกันเสลยสิบายบายไว้ลุกนั่งข้างเด้ยววะคือขี้ขานแต่เนาะ กรานแต่เห e ็นย่างน่ะเฮ้เบอร์เงี้ยงน่ะกรานกรานโอ้เสียหน่ายเลยได้เสร็จดีเออน้องนกพูดอดไไปเสียงานมาเคลื่อนอ่ะบายจะมือเด้ผู้จะมือเด้แล้วเราสิไอว่าจีจงมือแหล่งเลวๆหรอจะมือเด้เอ้ยยืนดีมีแห้งเด้อไป โอ้ไอวามั Ay, นไปอ้ายว่ันามีกนงใกล้นี่คือออกมาได้สินอย่างซองโตมันเข้าเราพยายามจับบบได้จ้ะโอ้พี่น้องตอนนี้บุญรอดอันบุญรอดบุญุงเครื่องพี่น้องเอ้ยทานเี่นะบอลืมบองเมื่อกี้นี่

một ca, một ca hai sao thích lại vào một lọt bốn cương thôi bây. Bye bye Chấm mươi đây một lọt Nè, sang chấp đi à. à, bye bye, bye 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 Ô, đấy nọ à, Bye bye, bye bye <laughs> second, second. <Đấy. cười> à, để với là thi là cái nọ, thân thân, nhau, okay. ใจแท้ใจจะไกกินประตูจันเลยอยากได้เลยเป็นเป็นนี่ย้อนจานเลยเี่จันล่ะแต่ละเดือนขันบ่อนได้ในซ้ำเดือนเขาขึ้นวับเลยจันซ้ำเดือนไล้เดือนบมีสำลักได้แล้วมันเรียบร้อยเอาขึ้นเลย จานกระซีมีเท่านี้และโอเคจัดขอบคุณขอบคุณจัดในไลน์เดี๋ยวโอกาสหน้าพอกันโอ้ขอบใจขอบใจขอให้มีไลน์หลานวิวเดินถุจันทร์กันเซนเท่าไรแล้วเดี๋ยวนี่เซนเจ็ดหมื่นสามพันปลายคนว้าพี่น้องเนาะเดียร์หยานเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิเดินทางไปต่อพี่น้องเนาะเดินทางไปพันจันท์ เอาท่านผู้ชมเดินทางไปนํากันอือโอเคเนาะรับชมบรรยากาศในการท่องเที่ยวนํากันสักจึกเด้อเด้อพี่น้องอ่ะเบิ่งพ่อตรงเรื่องเฮาแล้วอ่าแล้วก็อ่าพักไปไปเบิ่ง่องอาจารย์สักจึกเฮาเด้อพอเพิ่นเป็นท่องเที่ยวตอนนี้แล้วก็เพิ่นมีโอกาสเพิ่นก็ได้มายืนยําขาวตลอดแต่เฮาก็จะบ่ทิ่มบ่ปะกันเฮาจะตลอดไปพี่น้องจนสิ้นลมหายใจพี่น้องเอ้ยเนาะเนาะแพงกันเนาะโอเคอ่ะไปกัอจารย์เด้อได้โอเคจ้ะบ๊ายบายจ้ะบ๊ายบายจ้ะเดินทางปลอดภัยเด้อจารย์เด้อโอเคโอเค

น,นีเป่ามเว้มอแป๊บน,นึนงพี่น้องเอ้ยนเนี่ก็คือชุดที่ว่าวกเขามาหลังจากท้ายคลิปแล้วก็มาพักผ่อนพี่น้องเนาะเ็นบอลกินเนนนนะ <c oughs> ขาสวยเป็่เ็นบอลโอ้โล่กันเนาะอาไปเนงจะติดเลือเพียออดีตเนาะ เบาสะจิกจะไปทางนึงเบาทีแก้วจะไปทางนึงพี่น้องแต่ความทรงจำเราเนี่ยมันก็จะอยู่ในใจของเบาสะจิกเลยกันเราทุกคนตลอดไปเอ๋อไปเดินทางต่อพี่น้องมาเบิกน้ำกันรถเซลล์สิบพอยังไงเดินทางไปน้ำกันเด้อนี่แหละพี่น้องเป็นวาง โลกใบนี้มันไม่มีอย่างแนนนอนสิ่งที่แน่นอนคือสิ่งที่บนแนนอนฉะนั้นมันจึงมีอดีตปัจจุบันและอนาคตทุกสิ่งทุกอย่างมันจะบกคือเก่าและมันจะมีการเปลี่ยนแปลงฉะนั้นวันเวลาที่เราได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอยู่ให้สร้างความดีทันว่ามีให้เพิ่นคิดฮอด อตอนเวลาอยู่ร่วมกันให้ถนอมน้ำใจกันหักแทงซึ่งกันและกันไว้เลือดซึ่งกันและกันเมือหนึ่งเข้ามาอยู่จะมีความสมใจด้วยนี่ก็คือเทศบาลเมืองปากไลยนะพี่น้องเมืองปากไลจะเป็นเมืองหนึ่งมีความเจริญเพราะว่อดีตเคยเป็นราชธานีเก่าของ แหวนเชียงบุรีจะมีอาคารบ้านซองจะยังลงเรืออาไรจรทำตึกอ,อาคารบาททรารรร้านซองเศรษปกิจการฝรั่งเศสกับผสมผสานกับศิลป,ปะลาวและเลวบาวสกิกษษับสิคามลำงงคงเป็นทางแขวงเวียงจันทร์สภาพนี้เปิดออกว่าสภาพแดงที่เรา เป็นสะพานที่ไดครับการช่วยเรือ,อถอดมาจากประเทศเนเธอร์แลนด์นำมาประกอะบใช้เวลาพอะสามปีประมาณห้าปีรข้อขาดของมาทางสียญยิ่งลยหัวบกวัเป,ปมนนีความเป็นเอกลักษณ์แตยงองามและแล้วหนึ่งหลอยเก้าสิบกิโลเมตร ตอนเป็่เงียกันบาสก,กิจก็ได้ขอดสวรรค์สักทีพี่น้องหลังจากลุยเส้นทางที่อุลุมปมป่วยเนาะแต่ักนี่ไปกับทางการีดีแล้วขอขอบ,บุญขอบคุณเดอ้อทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ทางคอมเมนต์บาสกิจดีมุกดีใจที่พี่น้องยังบอถิมบาวสกิจเนาะบางคนก็วว่าคิดทอดเดอ้อ ลูกคิดทอดเด้อน้องคิดทอดเด้อนอายคิดทอดเด้อหลานอ,าอ,อ,นอาันนี้ก็เป็นคอมเมนต์เป็นกำลังใจเห็นบอลสกีบเนาะมันคือเสือไฟอันสำคัญเหตุบาลสก,กิบเอออยากลงคลิปเนาะลงไปและพี่ผู้เบิ่ลงละหน่อยใจพี่น้องเอ้ยลงไปแล้วมีคนคอมเมนต์มีคนให้กำลังใจเอออันนี้แหละเป็นกำลังใจที่สำคัญอ้าวพบกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเจนนี่กะรทักแทง และลที่ทาร์กีเ,เ,เทนกีนองเมิดสุขุสุขคทาน